คุณตันไหนเปิดเสียงสิ ชวนไปดูอะ
สงกรานต์น่ะ
อะไรนะสงกรานต์ให้
คนสงกรานต์คนโสด <chuckles>
ที่คุณต้องไปเที่ยวสงกรานต์คนโสด
น้องไบร์ทไปไม่ได้สิ
<chuckles> ไปได้ค่ะ
ครั้งแรกของประเทศไทยวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ หนึ่ง น้ำสะอาดฟรีสัตว์ไม่อั้น สอง สงกรานต์คนโสดเตรียมปัดขวา สาม อาหารอร่อยเครื่องดื่มเพียบ สี่ รางวัลปังปังเต็มไปหมด ห้า ฟรีคอนเสิร์ตนนทานนท์ผมพร้อมนะครับแต่งตัวเตรียมตัดไปแล้วครับอย่าลืมไปนะครับเดี๋ยวเจอกันครับที่ติ้งปักถนนดีมานเชียงใหม่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ครั้งแรกในประเทศไทยครับสงกรานต์คนโสดเตรียมปัดขวาห้าเหตุผลที่คุณต้องไปเที่ยวสงกรานต์คนโสด
คุณตัน ข้อที่หนึ่งนะ
ค่ะ
เทวดาช่วยนะ
<chuckles> ฝุ่นก็เลยเบาบางลงค่ะ
เบาบางลง
ค่ะ
อ่ะข้อที่สองอ่ะคุณตันคำบางคำเนี่ยคุณออกเสียงไม่เป็นไรสะแว่งอะไรประมาณนี้แต่คำบางคำเนี่ยมันต้องชัดอาการเอาน้ำอย่างนี้เขาเรียกสาดคุณจะไปออกเสียงสัตว์ไม่อั้นตะเกีย
ค่ะใช่
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
เอาบางคำต้องให้ชัด
เป็น
ไหนฟังตอนต้นอีกทีสิ
ผมพร้อมนะครับแต่งตัวเตรียมตัดไปแล้วครับอย่าลืมไปนะครับเดี๋ยวเจอห้าเหตุผลที่คุณต้องไปเที่ยวสงกรานต์คนโสดครั้งแรกของประเทศไทยวันที่
มันต้องสาดไม่อั้นนะ
สิบเอ็ด เมษายนนี้หนึ่งน้ำสะอาดฟรีสัตว์ไม่อั้น
น้ำสะอาด
เนี่ย
<chuckles>
นั่นเห็นไหมสาดเสียงยาวอีกนิดนึง
<laughs> เออค่ะ
เข้าใจไหม
เตรียมปัดขวา
เอ่อ
สามอาหารอร่อยเครื่องดื่มเพียบ
น้ำสะอาดฟรี
สาดไม่อั้น
สาดไม่อั้น
<chuckles>
ไม่ใช่สัตว์ไม่อั้น
ค่ะ
สี่รางวัลปังปังเต็มไปหมด
ใช่ไหม เข้าใจแล้วเชียงใหม่เชียงใหม่
ห้าฟรีคอนเสิร์ตนนทานนท์
เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยใช่ไหม
ผมพร้อมนะครับแต่งตัวเตรียมตัดไปแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ที่ไหน
อย่าลืมไปนะครับเดี๋ยวเจอกันครับที่ติ้งปัก
ที่ลานติ้งพาร์ค ชิบูย่าถนนนิมมานเชียงใหม่ค่ะ
ถนนดีมานเชียงใหม่
สงกรานต์คนโสดคาร์นิวัล
สิบเอ็ดเมษายนนี้ ครั้งแรกในประเทศไทยครับ
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่น้องไบร์ท
วันที่สิบเอ็ดเมษาค่ะ
สงกรานต์คนโสดเตรียมปัดขวา
แล้วก็
อันนี้คือสงกรานต์คนโสดส่วนมันจะมี
ห้าเหตุผลที่คุณต้องไปเที่ยวสงกรานต์
Midnight สงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบสี่ by ตันซันซู อันนี้จะ สิบสองถึงสิบหก เมษาก็คือต่อเนื่องกันไปเลย
อ๋อถ้าไม่โสดหรือโสดบ้างไม่โสดบ้างก็ไปได้ตั้งแต่สิบสอง
ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
อ้าว
สิบเอ็ด เมษาตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ
อ้าวมามาว่ากันต่อไปเอาน้ำสะอาดที่ไหนมาก็ต้องมีสิคุณตันยืนยันใช่ไหม
หนึ่งล้านลิตร
เออ
สาดกันได้ไม่อั้นกับน้ำสะอาดฟรี
คนโสดวันเดียวคือสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะนอกจากนั้นก็คือวันที่
อืม
สิบสองถึงสิบหก ก็มี Midnight สงกรานต์ Festival ค่ะ
อืมอ่า